ขณะนี้ผมกำลังเดินทางไป ยังจุดที่นัดหมายนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงสยามแล้วนะครับผมกำลังเดินอยู่ใน สยามสแควร์นะครับผม เราไม่รู้ว่า เพื่อนๆนัดกันที่ไหน เดี๋ยวจะต้องไปตามหาให้เจอครับผม ไปกันเลยครับ ไม่ได้มาสยามนานมากครับ ก็ อะไรๆก็แปลกตาไปเยอะเลย แต่ก็พอจะทำทิศจำทางได้อยู่บ้าง แต่เดินเดินไปนี่เอ๊ะอะไรตรงนี้ร้านนั้นร้านนี้แปลกๆไปหมดเลยครับ คิดว่าจะไม่หลงทางนะฮะค่อยๆเดินไป เหลือเวลาประมาณห้านาทีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าพระรูปแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะถึงแบบทันแบบชิวเฉียดเลย แต่จะต้องเร่งฝีเท้าสักนิดหนึ่งนะครับผม
คุณผู้ชมคะ ในขณะที่คุณบอมกำลังเดินทางอย่างเร่งรีบอยู่นั้น เราก็มาดูอีกคนหนึ่งที่เขากำลังค่อยๆเดินอย่าง เชื่องช้า อารมณ์ดี มีความสุข คุณนนท์ Forty Reunion นะคะ เขาไม่เลือกเส้นทางที่ต้องเดินตากแดด เขาเลือกใช้อุโมงค์จุฬา ลอดผ่านมา และยังแวะเล่นเกมอีกด้วย เดี๋ยวมาดูกันสิว่าสองคนนี้เขาจะได้มาเจอกันทันเวลาบ่ายโมงหรือไม่ อี พี สิบเอ็ด นัดเที่ยวให้หายคิดถึงญี่ปุ่น สงกรานต์ไทยไปกินราเมงข้อสอบ วันนี้สองหนุ่มใหญ่ของเรา นัดเจอสาวน้อยวัยกระเตาะที่สามย่านมิตรทาวน์ดูคึกคักกันเป็นพิเศษ เผื่อใครจะยังไม่รู้นะคะ สามย่านมิตรทาวน์ถือเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของคนกรุง เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีสามย่าน มีร้านค้าร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นมากมาย รวมไปถึงร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คนนอนดึกได้ลิ้มลองอาหารยามค่ำคืนกันด้วย ระหว่างที่รอสาวน้อยวัยกระเตาะอยู่นั้น คุณบอมก็ได้เข้ามาขอเลือกดูเสื้อที่ร้านยูนิโคลค่ะ เพราะหวังว่าจะเอาไปใส่เสริมหล่อในรายการใหม่ของเขาค่ะ คุณแม่คะ คุณบอมเขาเลือกเสื้อลายอะไรล่ะคะแม่ ดูแล้วถ้าจะเป็นโดนัลด์ดักต่อยมวยนะจ๊ะลูก แม่ คะ จริงไหมคะ ที่เพื่อนๆรุ่นแม่น่ะ บอกว่าลุงบอมเนี่ยเขาเป็นคนที่หล่อสามมิตินะคะ จริงสิจ๊ะลูก อ๋อ แสดงว่าลุงบอมเนี่ยเขาหล่อทุกมุมมองหล่อทุกมิติเลยใช่ไหมคะแม่ ไม่ใช่หรอกจ้ะลูก มันหมายความว่า หล่อแบบมิติมืด มิติพิศวง แล้วก็มิติลี้ลับนะจ๊ะ ได้เวลาสาวน้อยวัยกระเตาะของเรามาพอดี คุณหนุ่ย Forty Reunion วันนี้ถึงเธอจะมาช้าแต่มาชัวร์ๆนะคะ เมื่อทั้งสามคนได้มาเจอกัน ความมันก็จะบังเกิด วันนี้ในธีมของอุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์มาในธีมสงกรานต์แบบไทยๆและคำคมคำขวัญ เออเปิดเทอมจะได้เจอครูแต่ถ้าลองเปิดใจดูจะได้เจอเรานะคะ คุณนนท์ถึงกับเก็บอาการไว้ไม่อยู่ มิตรรักซัมเมอร์เฟี้ยว งานนี้ในอุโมงค์เปิดเพลงให้คุณนนท์ได้เต้นได้โยกกันมันสะใจ ยังยังไม่หยุด มาเต้นอยู่ที่ป้ายนี้ที่เขียนบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้ ถ้าเราแต่งรูปเก่ง คุณบอมก็ไม่ยอมแพ้ มาหยุดยืนโพสท่าเต้นโยก อยู่ที่ป้ายที่เขียนว่า ไม่มีหรอกนะ เราชนะอ่ะ มีแต่เราชอบเธอนะ เธอชอบไหม คุณผู้ชมคะ นี่ก็เลยเวลามื้อเที่ยงมานานพอสมควร เสียงท้องนี่ก็ร้องจอกจอกแล้ว เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวไปเดินหาของกินกันได้เลย ที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้นหนึ่ง มีร้านมัตสึโมโตะคิโยชิ เป็นร้านสุขภาพและความงามที่มีสาขามากที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ นำสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นมากกว่า สามพัน รายการ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางสกินแคร์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกาย ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากและเส้นผม รวมถึงสินค้าคุณภาพต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายให้ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นได้ในราคาที่เหมาะสม พร้อมทั้งเพลิดเพลินกับความแปลกใหม่ที่น่าสนใจ และคุณภาพบริการแบบญี่ปุ่นด้วยค่ะ หิวแล้วค่ะแม่จะได้กินข้าวหรือยังคะ อ๋อ ถึงพอดีเลยจ้ะลูก มาอยู่ทางนี้ อยู่ใกล้ๆร้านมัตสึโมโตะหรือว่าร้านป้ายเหลืองนี่แหละ ร้านราเมงข้อสอบ ตามมาเลยจ้า แม่คะ ร้านราเมงข้อสอบ อยู่ตรงข้ามร้านมัตสึโมโตะจริงๆด้วยค่ะ หาง่ายน่าดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงข้ามกันเลยค่ะแม่ คุณผู้ชมคะ วันนี้ทั้งสามคนจะได้มาออกแบบราเมงข้อสอบในแบบฉบับของเขาเองที่เอราเมง สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่สนามสอบสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ ร้านราเมงเอราเมงนี้นะคะ มีมาตรการป้องกันโควิดที่ปลอดภัย และพวกเรากำลังจะเข้าไปกันแล้วค่ะ เขาบอกกันว่าที่ร้านเอราเมงกินอร่อยถูกปากคนไทย ด้วยพริกสูตรเฉพาะของร้าน เส้นสด น้ำซุปเข้มข้น และหมูชาชูที่ถูกปากใครหลายๆคน ข้อสอบและสนามสอบของเอราเมนนั้น เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีข้อข้อสอบที่ให้ทุกคนทำ ทำให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับทุกคนที่สั่ง ความอร่อยหลังม่านไม้ไผ่ในตำนาน ที่พร้อมเสิร์ฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอราเมงครอบคลุมและคุ้มค่า เพราะเปิดทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีหลายสาขาให้เราเลือกไปใกล้บ้าน และราคาสบายกระเป๋าด้วย ที่สาขาสามย่านมิตรทาวน์นี้ เรามีห้องเรียนใหญ่ๆ เอ้ย ห้องสอบใหญ่ๆ แบ่งเป็นสามห้องด้วยกัน ห้องเบอร์หนึ่ง ห้องเบอร์สอง และก็ห้องเบอร์สาม มีโต๊ะภายในเป็นโต๊ะข้อสอบให้พวกเราเข้าไปนั่งทำข้อสอบก่อนจะรับประทานราเมง รูปแบบของโต๊ะข้อสอบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณแม่คะ มีเมนูติดให้เราดูอยู่ตรงเพดาน เอ้ย ตรงกำแพงด้วยนะคะคุณแม่ จ้ะลูกอยากได้อะไรลูกก็สั่งนะจ๊ะ หยิบเอาดินสอมานะคะ แล้วก็ฝนไปในกระดาษข้อสอบที่เขาเตรียมไว้ให้เลยค่ะ ที่สาขานะคะ มีบริการน้ำดื่มเป็นน้ำเย็นให้ด้วย และมีแก้วให้บริการ เมื่อเราสั่งเสร็จแล้วก็กดปุ่มสีแดงค่ะ นี่เป็นรูปแบบข้อสอบ อืม น่าสนใจไหมล่ะคะ ให้เราเลือกเส้นเลือกน้ำเลือกระดับความเผ็ดได้ด้วยค่ะ ดีจังเลยนะคะแม่ รสชาติราเมงใช้ได้ เวลาสั่งก็สามารถเลือกความนุ่มของเส้น ปริมาณกระเทียม ต้นหอม ความมัน ความเผ็ด ความข้นได้ตามต้องการเลยค่ะ และที่ร้านนะคะ ก็มีน้ำเย็นพร้อมแก้วเปล่าบริการด้วย คุณผู้ชมคะ พวกเราก็มารู้จักร้านเอราเมงสาขาสามย่านมิตรทาวน์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสามคนข้างนอกกันดีกว่า ว่าเขาพร้อมที่จะเข้าห้องสอบของเราหรือยัง อ่า ที่สอบพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเข้านั่งประจำที่สอบได้ คุณบอม โฟตี้ Reunion คุณหนุ่ย โฟตี้ Reunion และคุณนนท์ โฟตี้ Reunion เตรียมพร้อมปฏิบัติการสอบในห้องสอบของเราแล้วค่ะ นั่งประจำที่กันเลย สำหรับคนที่มาใหม่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามีพนักงานของเราคอยแนะนำการให้บริการอย่างใกล้ชิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนะนำกระดาษข้อสอบนะคะ ดินสอเขียนข้อสอบแก้วสำหรับดื่มรับประทานน้ำเย็นและก๊อกที่เปิดเปิดปรับระดับน้ำมาดื่มได้ตามความต้องการค่ะ เอาละค่ะ คุณบอมเริ่มทำข้อสอบแล้ว ดูซิว่า ข้อสอบที่ออกมาตรงใจคุณบอมจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แอบดูคุณนนท์กันบ้างนะคะ คุณนนท์ก็ตั้งใจขมักเขม้นทำข้อสอบไม่แพ้กัน
เขาเริ่มทำข้อสอบกันแล้วค่ะคุณแม่ ในส่วนของระดับความนุ่มของเส้นนะคะ เขาเลือกความนุ่มปกติ หมูชาชู เขาเลือกหมูติดมันค่ะ ส่วนต้นหอมเขาเลือกเฉพาะต้นหอมสีเขียว และสำหรับกระเทียมนั้น เขาก็เลือกหนึ่งช้อนชา ระดับความเผ็ดแค่คูณหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ความเข้มข้นของน้ำซุปปานกลาง แล้วก็ความมันของน้ำซุปมันนิดหน่อยค่ะ รับออเดอร์เราไปแล้ว เอ้ย รับข้อสอบเราไปแล้วค่ะ
เรามาดูคุณนนท์กินกันบ้างดีกว่านะคะทุกคนว่าคุณนนท์เนี่ยจะพอใจกับผลการเลือกของตัวเองมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ดูจากสีหน้าท่าทางการรับประทานของคุณนนท์แล้ว มันมาแหช่างนุ่ม หอม ละมุน ดูน่าอร่อยซะเหลือเกิน ท่าทางจะฟินไม่ใช่น้อยนะคะ
ไม่มีหรอกมุกเสียวๆอ่ะ มีแต่ราเมงชามเดียวมากินด้วยกันไหมอ่ะ
ชีวิตคนเรามันสั้น ถ้าชอบหมูสามชั้นเหมือนกันให้ทักมา
เขารักเราไหมไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้คือราเมงอร่อยมาก
กินราเมงเสร็จแล้ว คุณนนท์ก็เลือกกินไอติมชาเขียวเป็นการตบท้าย และปิดฉากด้วยโค้กแค่นี้ก็อิ่มสดชื่นสไตล์คุณนนท์แล้วค่ะ ถึงเวลามาดูขังคุณหนุ่ยกินกันบ้าง ดูซิว่าคุณหนุ่ยจะทานราเมงข้อสอบได้น่ากินมากขนาดไหน ชมกันเลย
ปกติแล้วเราเป็นคนกินมังนะ กินมังทุกอย่างเลยอ่ะ เหงาจริงนะไม่ได้อ่อย ราเมงที่ว่าอร่อยอ่ะ ยังไม่เท่าเราเลย
ราเมงในชามเนี่ยนะรสดี แต่คนที่กินอยู่เนี่ยรสเด็ด
บะหมี่ยังมีเกี๊ยว แต่เราโศกเลี้ยวยังไม่มีใคร
มาถึงข่าวคุณบอมกันบ้าง คุณบอมก็ทำข้อสอบเหมือนที่เพื่อนๆคนอื่นทำ เลือกเมนูที่ตัวเองอยากจะทาน สร้างราเมงของตัวเองขึ้นมาค่ะ ให้ถูกอกถูกใจนะคะ งานนี้ทำเองส่งเองไม่มีลอกใครค่ะ ได้มาแล้วหน้าตาราเมงของคุณบอม แล้วก็แกะแก้วออกมา หยิบเปิด ใส่น้ำเย็นทานให้สดชื่นกันสักหน่อยค่ะ เอาละค่ะ คุณบอมกำลังจะเริ่มกินราเมงของคุณบอมกันแล้ว
ราเมงชามนี้อาจจะไม่เผ็ดนะ แต่เราอะเผ็ดแสบคอเลย
ถ้าเธอชอบหมูสามชั้นน่ะคางเราก็สามชั้นนะ เธอชอบไหม
เฮ้อสั่งก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านต้องใส่ถุง แต่ถ้าอยากได้แฟนมีพุงต้องเลือกเรา
ชอบแบบไหนก็เลือกเอา ถ้าชอบแบบเราก็มาสิคะ กินราเมงแล้วอิ่มท้อง แต่พอมองหน้าน้องแล้วอิ่มใจนะคะ
ราเมงพิเศษอะใส่ไข่ แต่เราอะพิเศษที่ใส่ใจนะจ๊ะ
อืม คุณผู้ชมคะ คุณบอมกินราเมงได้น่ากินมากนะคะ ทั้งเส้นเหนียวนุ่ม และหมูชาชูดูหืมนุ่มถูกใจ น้ำเย็นก็สดชื่นสะใจ เฮ้ย อิจฉาจัง
ไม่รู้ว่าใจเธออยู่ที่ใคร แต่ถ้าราเมงโดนใจ ต้องที่ราเมงข้อสอบสามย่านมิตรทาวน์
คุณผู้ชมคะ เห็นหน้าคุณบอมตอนนี้แล้ว อื้อหือ กินน่าอร่อย รู้สึกอยากจะพักขึ้นมาเลยค่ะ พักคำว่ารูด พูดคำว่ารักค่ะ คุณบอมนะคะ อยากจะถามคุณบอมสักนิดหนึ่งว่า ราเมงที่นี่อร่อยเด็ดจริงหรือเปล่านะคะ คุณบอมก็ไม่ได้ตอบอะไรมากไปกว่า โชว์ท่านี้ให้ดูเลยค่ะ ยกซด โอ้ย ชื่นใจ ดื่มน้ำตาม ไม่ได้จบแค่ราเมงเท่านั้น ยังมีเกี๊ยวซ่ามาด้วยด้วยด้วย ตามด้วยไอติมส้มยูสุ อิ่มอร่อยหมดเกลี้ยงทั้งราเมงเกี๊ยวซ่าและไอศครีม อิ่มอร่อยสไตล์คุณบอมเป็นแบบนี้นี่เอง คุณผู้ชมคะ เมื่อทั้งสามอิ่มอร่อยกับราเมงข้อสอบ หรือที่เรียกว่าร้านเอราเมงกันเรียบร้อยแล้ว ก็มุ่งหน้าสู่ร้าน MUJI สาขาสามย่านมิตรทาวน์ ที่ร้าน MUJI สาขานี้มีความพิเศษก็คือ เป็นร้าน MUJI ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังมี MUJI Coffee Corner ให้บริการกาแฟกับผู้ที่ต้องการดื่มกาแฟอีกด้วย สายคาเฟ่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ ทั้งสามจึงมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อภารกิจนี้ค่ะ MUJI สามย่านมิตรทาวน์นี้ถือเป็นสาขาที่ สิบเก้า ของ MUJI ในประเทศไทยนะคะ มีการนำเอาร้านกาแฟ Coffee Corner มาเปิดให้บริการเป็นครั้งแรก เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคและเทรนด์การดื่มกาแฟที่เติบโตในประเทศไทย โดยใช้เมล็ดกาแฟของดอยตุง และขนมหวานจากร้าน Sixty Plus Bakery คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ทั้งสามคนจะมาเลือกเครื่องดื่มที่ชอบแล้วก็นั่งจิบเครื่องดื่มในบรรยากาศสบายๆของร้าน MUJI สาขาสามย่านมิตรทาวน์กันค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ที่ร้านนะคะ มีเมนูแนะนำอยู่ที่บอร์ด ทั้งสามคนดูกันอย่างตัดสินใจไม่ถูกค่ะ เราลองมาดูเมนูของร้าน MUJI กันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรทานกันบ้าง นี่เลยเมนูน่ารัก chic chic cool cool minimal
อุ้ยคุณแม่คะ กาแฟน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เครื่องดื่มดูน่ารักน่ารับประทานไปหมดเลย คนขายก็ยังหน้าตาน่ารักด้วยค่ะ
กินกาแฟมีแต่ขม แต่ถ้าคบกับผมรับรองว่าหวาน
อยากกินกาแฟต้องบอกบาริสต้า อยากเป็นแฟนเธอน่ะ บอกอาม่าเธอได้ไหม ถ้าไม่อยากเหงาก็ควงเราไปกินกาแฟสิ
ระหว่างที่สามคนกำลังเลือกเครื่องดื่มที่ถูกใจอยู่นั้น คุณผู้ชมคะ เราจะลองมาดูในตู้เบเกอรี่กันบ้าง วันนี้เบเกอรี่มีน้อยเราเลยถอยออกมาก่อน คำคมประจำวัน กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว ส่วนชาเขียวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกรุงโรมแฮ่
ง่วงเลยกินกาแฟ แต่ถ้าชอบแกต้องกินอะไร
คุณผู้ชมคะ วันนี้ดูท่าทางจะไม่มีใครง่วงเลย เลยไม่มีใครไปกินกาแฟ ทั้งสามคน สั่งเมนูน้ำซ่าเหมือนกันหมดทั้งสามคน สามคนสามสีสามสไตล์ เดี๋ยวเราจะยกไปเสิร์ฟพวกเขากันค่ะ
ที่ทั้งสามคนเลือกเครื่องดื่ม sparkling ผลไม้สดใสซาบซ่า ก็เพื่อความสดชื่นในยามบ่าย หลังจากรับประทานราเมงมาหมาดๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมารับประทานเครื่องดื่มร่วมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็เตรียมเลยค่ะ นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
คำไป ชนแก้วกันแล้วคุณหนุ่ยก็ฝากบอกตรงนี้เลยนะคะว่า ผู้หญิงอวบอร่อยกว่า ชากาแฟใดๆค่ะ
ที่เห็นด้านหลังนะคะ เป็นโซน MUJI Book อัดแน่นด้วยหนังสือที่น่าอ่านที่ได้รับการคัดสรรมาอย่างดีค่ะ คุณบอมก็อยากจะบอกว่า คาเฟ่ที่ดีคือคาเฟ่ที่มีเราค่ะ
sparkling มันอยู่ในถ้วย แต่ถ้าคนสวยอะอยู่ตรงนี้
ร้อนๆนะก็ต้องกิน sparkling เย็นๆนะ แต่ถ้าใครคอมเมนต์นะก็มาเป็นแฟนเรา
เครื่องดื่มก็อร่อย คนอ่อยก็น่ารักค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ อยากให้รู้ว่าที่สามย่านมิตรทาวน์ก็มี rooftop ด้วยนะ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปเล่นได้ที่บริเวณชั้นห้า เป็นพื้นที่ลานกว้างให้เราได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ ด้านบนจะเป็นระเบียง มีเก้าอี้และโต๊ะให้นั่งชมวิว มีคาเฟ่ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆได้เลย สำหรับสงกรานต์ศาสตร์มิตรที่สามย่านมิตรทาวน์ สุดเฟี้ยว สุดจี๊ด สุดจึ้ง และสุดจ๊าบ มารวมตัวกันได้ที่นี่ สงกรานต์นี้ยังไม่มีที่ไป เชิญมาเลยที่สามย่านมิตรทาวน์พบกับศิลปินดังๆเพียบตามวันที่เขาแจ้งไว้เลยค่ะ
เอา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 มัวแต่โฆษณาสามย่านมิตรทาวน์สามคนนี้เขาจะเดินไปไหนกันเนี่ย จะกลับกันแล้วเหรอคะ คุณนนท์คุณหนุ่ย แล้วก็คุณบอม เอ๊ะ ดูทำท่าเหมือนจะออกจากสามย่านมิตรทาวน์นะ
นั่นจะเดินไปไหนกันน่ะ ออกมานอกสามย่านมิตรทาวน์แล้วจริงๆด้วย เอ หรือว่ามีเป้าหมายใหม่ นั่นแน่ทั้งสามคนมาภารกิจคิดถึงญี่ปุ่นกัน ก็เลยคงไปหาญี่ปุ่นเพิ่มเติมละสิ พาที่ฉันมาดูที่ร้านโตเกียว พามาถึงโตเกียวเลยนะ มันไม่ใช่โตเกียวนี้ไหมคุณบอม เอาละไปกันต่อ สามคนนี้จะไปไหนกัน ทั้งสาม
มุ่งหน้าไปยังร้านอีกร้านหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เราได้ feeling ของการเป็นญี่ปุ่น ร้านนี้ตั้งอยู่ที่สามย่านค่ะ ชื่อว่าร้านโตเกียวสวีท ใครเป็นแฟนคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นก็ต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ คอนนิจิวะ พอเข้ามาแล้วก็ตรงไปที่ตู้แช่ก่อนเลยค่ะ คาเฟ่อุ๋งอุ๋งอันโด่งดังที่สามย่านแห่งนี้ มีชื่อที่จำง่ายๆว่าโตเกียวสวีทค่ะ ในตู้นี้เต็มไปด้วยอุ๋งทั้งตู้เลยนะคะ คาเฟ่นี้มีแต่ของหวานที่มีวัตถุดิบมาจากญี่ปุ่นขนาดแท้ โตเกียวเป็นคำสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นที่เข้มข้น ผสมกับคำคาวาอี้ ท่ามกลางการตกแต่งที่ดูสบายตา เป็นมุมพักผ่อน พบปะพูดคุยลูกค้าที่มาในร้าน แบบจับจองที่นั่งแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้ด้วยค่ะ ร้านจะเน้นตกแต่งแบบเรียบๆโทนสีขาว ตั้งแต่หน้าร้านไปจนถึงภายในร้าน รวมไปถึงในร้านก็แอบมีกิมมิคเล็กๆ โดยเอาต้นไม้สีเขียวและตุ๊กตาสัตว์กระดาษมาตกแต่งฝาผนัง โอ้ยให้ feel ญี่ปุ่นมากพูดเลย
คุณผู้ชมคะ ที่เขาทั้งสามคนสั่งมาในวันนี้ ก็คือเมนู ไดฟุกุอุ๋งแมวน้ำ และก็มีโมจิหยดน้ำด้วยนะคะ ราดหน้าด้วยไซรัปหวานๆยิ่งกินคู่กับผงถั่วเหลืองหอมๆอื้อหือยิ่งดีงามสุดชีวิตเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือไดฟุกุสตรอเบอรี่ที่ peak ใน peak ด้านนอกที่ว่า peak ด้วยแป้งไดฟุกุนุ่มแล้ว ด้านในยัง peak ด้วยสตรอเบอรี่ลูกโต หอมกรุ่นฟุ้งกระจายเต็มปากเลยค่ะ
อิตาดาคิมัส ทาลานา
อยากกินขนมหวานต้องใช้ช้อน แต่ถ้าอยากให้เธออ้อนต้องใช้อะไรอ่ะ
หากวันใดหัวใจขาดความหวาน ขาดสัญญาณความรักดูอับเฉา ให้ส่งไลน์บอกว่ารักมาทักเรา แล้วความเศร้าจะหายไปในพริบตา
อันนี้คุณนนท์กินไม่กลัวอ้วนกันเลยทีเดียว
เกิดมาชาติเดียวลองอ้วนนิดเดียวจะเป็นไรไป
คุณหนุ่ยก็เช่นกัน
ไม่มีหุ่นผอมให้คุณหลง มีแต่สอมแก้มกลมๆให้คุณหอม
คุณผู้ชมคะถึงเวลาแล้วที่คุณบอมจะทำการใหญ่ เขากำลังจะ จัดการเจ้าอุ๋ง สู่ขิด แม้ว่ามันจะน่ารักเพียงใดแต่พวกเราก็อดใจไม่ชิมไม่ได้ แม้ว่าจะสงสารแล้วก็ไม่อยากจะทำร้ายน้องอุ๋งเลยแม้แต่น้อย <laughs> แต่ของกินยังไงมันก็คือของกินพวกเราก็แบ่งกันแบ่งกันแล้วก็เตรียมเขมือบเข้าไปซึ่งตัวแป้งด้านนอกมีความนุ่มเหนียวกำลังดีไม่หวานอร่อยทุกอย่างเลยค่ะที่นี่
หวานน่ะเป็นลมแต่ใจผมน่ะเป็นของคุณ
กินอิ่มมาทำให้เราชอบเลยแต่น่ารักแบบเธอทำให้เราชอบใจอุ๊ยอย่าโยกหัวเราสิอ้าว
ถ้าจิตใจห่อเหี่ยวขนมจะเยียวยาเราได้
เรื่องกินก็ไม่เคยแพ้ใครแต่เรื่องหัวใจทำไมแพ้เธอ คุณผู้ชมคะมาถึงอย่างสุดท้ายกันแล้วค่ะ โมจิหยดน้ำที่เฝ้ารอ โอ้โหมันใสนุ่มเด้งดึงน่ากินจริงๆงานนี้ไม่ได้หวานแค่ขนมนะคะ ยังหวานกันอยู่เออเออหวานกันอยู่สองคนจนคุณนนท์ยังต้องเหมินหน้าหนี เฮ้ยน่าสงสารจริงๆเห็นทีเราต้องจบคลิปนี้ด้วยคำสุดท้ายของคุณหนุ่ยกันค่ะอ้าม บ๊ายบาย
อิคุโยะเจแปน